สวัสดีค่ะเด็กๆป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์บายครูส้มเองนะคะ วันนี้ก็เป็นหัวข้อที่สามของบทที่เก้าแล้วนะคะ เด็กๆเราจะมาเรียนกันในหัวข้อรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี เราไปดูกันเลยค่ะว่ารูปแต่ละอย่างนั้นมีคุณสมบัติมีลักษณะอย่างไรนะคะอ่ะอันแรกเลยเด็กๆมาดูสิคะว่า เอ๊ะรูปนี้เป็นรูปอะไรเด็กๆบอกครูได้ไหมคะรูปนี้มีสามด้าน เส้นที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นรูปนี้นะคะอ่ะเส้นนี้เส้นที่หนึ่งเห็นไหมคะตามลูกศร เส้นที่สอง เส้นที่สาม มีทั้งหมดสามด้าน สามเส้นนะคะ แล้วก็มีมุม มุมคือจุดที่เส้นสองเส้นมาเจอกันนะคะ มาเจอกันแล้วเกิดเป็นมุม อ่ะมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม รูปที่มีสามด้าน มีสามมุม เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ รูปนี้เรียกว่ารูปสามเหลี่ยม มีสามด้านแล้วก็มีสามมุมนั่นเองนะคะอ่ะต่อไป เอ๊ะ เด็กๆลองสังเกตไปรอบตัวเด็กๆสิคะว่า เอ๊ะ มีอะไรที่เป็นสามเหลี่ยมไหมนะ เดี๋ยวครูส้มลองหาก่อนนะว่ามีอะไรที่เป็นรูปสามเหลี่ยมไหมเอ่ย นี่ไง เจอแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยม เด็กๆเห็นไหม นี่มีสามด้าน มีสามมุมแบบรูปสีแดงเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปเล็กหรือรูปใหญ่ก็เป็นสามด้านสามมุมเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป เอ๊ะ แล้วนอกจากสามเหลี่ยมมีรูปอะไรอีกนะ ดูสิคะ รูปนี้สีชมพูสวยเชียว มีกี่ด้านเด็กๆลองนับดูสิคะ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม และด้านที่สี่ มีทั้งหมดสี่ด้าน เอ๊ะ มีสี่ด้านแล้วมีกี่มุมนะ มีสี่ด้านคือมีเส้นสี่เส้นที่มาประกอบกันแล้วเกิดเป็นรูปนะคะ มุมก็คือจุดที่เส้นสองเส้นมาเจอกันแล้วเกิดเป็นมุม มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม และมุมที่สี่นั่นเองนะคะ รูปนี้มีสี่ด้านแล้วก็มีสี่มุม เด็กๆบอกครูได้ไหมคะว่าเป็นรูปอะไร นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง รูปสามเหลี่ยมจะมีสามด้านแล้วก็มีสามมุม รูปสี่เหลี่ยมจะมีสี่ด้านแล้วก็สี่มุม เด็กๆลองหารอบตัวสิคะว่ารอบรูปสี่เหลี่ยมของเด็กๆมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ นี่ครูยกตัวอย่างกระดาษเห็นไหม กระดาษของครูก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกัน มีสี่ด้านหนึ่งด้าน เห็นไหมคะหนึ่งด้าน สองด้าน ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านที่สอง ด้านนี้ ด้านที่สาม แล้วก็ด้านนี้ ด้านที่สี่นะคะ มีมุมสี่มุมเหมือนกัน ก็คือมุมตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้มีเส้นสองเส้นมาเจอกันเป็นมุม มุมที่สอง มุมที่สามนะคะ มุมที่สาม แล้วก็มุมที่สี่นะคะ จุดตรงนี้ทำให้เกิดมุม มีทั้งหมดสาม อ่ะ สี่ด้านแล้วก็มีสี่มุมนะคะ ต่อไปอันนี้เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปนอกจากรูปสี่เหลี่ยมมีอะไรอีก อันนี้คืออะไรเอ่ย วงกลม วงกลมกับทรงกลมไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆ วงกลมก็คือเป็นวงกลมๆ แต่ถ้าทรงเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงเราสามารถแบบจับได้เลย เป็นรูปเป็นลักษณะได้เลยนะคะ นี่วงกลมตัวอย่าง รูปนี้เรียกว่ารูปวงกลม จะโค้งนะคะ จะโค้งนะ จะโค้ง รูปวงกลมเป็นแบบนี้ เนี่ยอย่างสติ๊กไม่มีด้านไม่มีมุมนะคะ ไม่มีด้านไม่มีมุม เรียกว่าวงกลมนะคะ ต่อไปนอกจากวงกลมแล้วมีอะไรอีก นี่วงรีนะคะ วงรีก็คือจะแบนๆกว่าวงกลมนั่นเองใช่ไหมคะ จะยาวๆตั้งๆอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าจะแบนๆกว่านะคะ จะไม่เหมือนวงกลม อันนี้เรียกว่าวงรี แต่ลักษณะก็คือเหมือนกัน ไม่มีด้านไม่มีมุมเช่นเดียวกันนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักรูปเลขาคณิตพื้นฐานแล้วนะคะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม วงรี มีทั้งหมดสี่อย่าง เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เอ่อ แบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบสาม นะคะ เออ ไม่ใช่ แบบฝึกหัดที่ เก้าจุดสาม หน้า สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ครูส้มเขียนไม่เสร็จ ถึงหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ มีสามหน้า อ้าว หน้า สิบเก้า เขาให้ทำอะไรดูซิ เขาบอกว่า ให้ระบายสี รูปเลขาคณิตชนิดเดียวกัน ด้วยสีเดียวกัน และนับจำนวนรูปนะคะ ระบายสีรูปเลขาคณิตชนิดเดียวกัน ด้วยสีเดียวกัน และนับจำนวนรูป หมายความว่า ถ้าเป็นรูปเลขาชนิดชนิดเดียวกันเนี่ย นักเรียนก็ระบายสีให้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น รูปแรกเนี้ยเป็นรูปอะไร รูปสี่เหลี่ยม อันที่สองล่ะคะ สามเหลี่ยมใช่ไหม อันที่สามก็เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นรูปวงกลม วงรีนะคะ แบบนี้เด็กๆก็ดู ทีนี้รูปไหนที่เด็กๆบอกว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม เด็กๆก็ต้องระบายสี่เหลี่ยมให้เป็นสีเดียวกัน ถ้าหนูระบายด้วยสีแดงก็สี่เหลี่ยมก็สีแดงเหมือนกัน เข้าใจไหมคะ ถ้าหนูจะระบายสีเขียวก็สี่เหลี่ยมก็ระบายสีเขียวให้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปวงรีก็ระบายสีเดียวกัน รูปสามเหลี่ยมก็ระบายสีเดียวกัน สี่เหลี่ยมระบายสีเดียวกัน วงกลมระบายสีเดียวกันนะคะ แบบนี้นั่นเอง เสร็จแล้วเมื่อระบายสีเสร็จแล้วด้านล่างด้านล่างนะคะ จะมีให้เด็กๆเขียนว่ามีรูปสี่เหลี่ยมจุดๆๆรูปนะคะ หนูระบายเสร็จแล้วหนูก็นับว่ามันมีกี่รูปแล้วหนูก็เขียนเลขลงไปนะคะ ประมาณนี้นะอ่ะข้อหนึ่งผ่านไปต่อไปข้อสอง ให้วงล้อมรอบสิ่งของที่มีสีแดง เป็นรูปเลขาคณิตตามที่กำหนด วงล้อมรอบสิ่งของที่มีเส้นสีแดงเป็นรูปเลขาคณิตตามที่กำหนดอ่ะก็คืออย่างนี้ ด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมด้านซ้ายเขาก็จะมีรูปกำหนดมาให้อันนี้เขาต้องการรูปแบบนี้ นักเรียนอ่านอ่านได้ไหมถ้าอ่านไม่ได้นักเรียนเห็นลักษณะไหมมันคืออะไรคะรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วนักเรียนก็ดูสิว่าเส้นสีแดงที่เขากำหนดให้เนี่ย ในแต่ละรูปเนี่ยมันเป็นรูปอะไรอย่างเช่นข้อแรกธงนี่ไงเขาทำสีแดงตรงธง ธงนี่เป็นรูปอะไรสามเหลี่ยมต่อไปซองจดหมายทำเส้นสีแดงตรงซองจดหมายซองจดหมายเป็นรูปอะไรคะสี่เหลี่ยมแล้วก็ต่อไปเป็นจานเขาทำอย่างนี้เส้นสีแดงอยู่ตรงนี้ก็คือรูปวงรีเพราะฉะนั้นอะไรล่ะคะที่เป็นรูปสามเหลี่ยมตามที่กำหนดตามที่เขากำหนดมาให้เป็นรูปเหมือนที่เขากำหนดมาให้นั่นก็คือรูปสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นสิ่งของที่มีเหมือนเป็นสามเหลี่ยมก็คือธงนั่นเองเด็กๆก็วงล้อมรอบธงเอาไว้ทั้งหมดนี้เลย โอเคไหมคะ ข้อสองข้อสามเด็กๆก็ทำในลักษณะเดียวกันใช่ไหมแต่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปวงกลมรูปวงรีนะคะเด็กๆก็ลองดูนะว่าอันไหนมันเหมือนกัน ต่อไปนะคะหน้าสาม ให้เด็กๆเนี่ยดูเส้นสีแดงของรูปต่อไปนี้เป็นว่าเป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดแล้วเขียนชื่อลงในรูปเรขาคณิตในช่องว่างนั้นนะคะอ้าวเรามาดูกันในกรอบสีเหลืองก่อน คำแรกอ่านว่า รูปสี่เหลี่ยม อันที่สองอ่านว่ารูปสามเหลี่ยม อันที่สามอ่านว่าวงกลมและอันที่สี่อ่านว่าวงรีมีทั้งหมดสี่ชนิด รูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมวงกลมแล้วก็วงรีมีอยู่สี่ชนิดนะคะทีนี้เด็กๆดูนะคะเส้นสีแดงที่อยู่ในแต่ละรูปเนี่ยแล้วเด็กๆดูสิคะว่าเป็นรูปเลขาคณิตชนิดใดนะคะอ่ะอันแรก สี่เหลี่ยมเห็นไหมเขา ทำสีแดงตรงนี้เป็นรูปอะไรคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเด็กๆก็ไปเอาคำว่ารูปสี่เหลี่ยมมาใส่ข้างใต้ลูกเต๋าอันนี้นะคะอ่ะหนูก็คือคำแรกใช่ไหมหนูก็เขียนลงไปรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นั่นเองนะคะ อันที่สองดูซิเส้นสีแดงเนี่ยมันเป็นรูปอะไรนะ อ๋อมันเป็นรูปวงกลมเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไปเอาคำว่าวงกลมมาใส่นั่นเองนะคะก็คือคำที่สามนะคะวงกลมใส่ลงไปแบบนี้แค่นี้เองค่ะ ที่เหลือเด็กๆก็ลองดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูส้มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะการบ้านวันนี้มีสามหน้านะสิบเก้า ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดแต่ไม่ยากแน่นอนค่ะแล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ